ผู้การเปี๊ยกกับศักดิ์พระรามสามเขาให้ข้อมูลอย่างไรครับตกลงเป็นเงินของสารวัตรซัวหรือเงินของใครกันแน่ครับผู้การฮะ
อืม
ก็
จำภาพนี้ได้ไหมครับ
ยังจำได้ไหมมีภาพคนสองคน
เป็นภาพถุงเงินสองถุงกับผู้ชายสองคน
ใช่
ทนายตั้มกับอัจฉริยะ บอกว่า ภาพนี้ ถ่ายที่โรงแรมเดอะเดวิสสุขุมวิท
ของคุณชูวิทย์ไง
ทนายตั้มกับอัจฉริยะบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งเรียกกันในยุทธจักรว่าผู้การเปี๊ยก ส่วนผู้ชายอีกคนหนึ่งนั้นในยุทธจักรเขารู้จักกันดีในชื่อ
ศักดิ์
ศักดิ์ เจ้าของบ่อนพระรามสามศักดิ์พระรามสาม
จึงเป็นศักดิ์พระรามสามนั่นเอง
ตั้มก็ดีอัจฉริยะก็ดียืนยันว่าผู้การเปี๊ยกกับศักดิ์พระรามสามหิ้วเงินสองถุงนั้นไปให้ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ที่โรงแรมของคุณชูวิทย์เอง
โอเค และทั้งคู่ก็ยืนยันว่ามันเป็นเงินที่มาจากเครือข่ายของสารวัตรซัว
นี่ไง
แต่คราวนี้สารวัตรซัวกำลังถูกสอบ เรื่องทำธุรกิจสีเทา
ค่ะ
ดังนั้นเงินจากคนที่กำลังถูกสอบเรื่องทำธุรกิจสีเทามันย่อมเป็นเงินร้อนๆเมื่อมีการกล่าวอ้างว่ามีการหิ้วเงินร้อนๆไปให้ใคร ที่สุขุมวิทมันก็เป็นประเด็นร้อน
ถูกต้อง ร้อนมาก
เรื่องเข้ามือกองปราบ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยก็เชิญชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ ไปให้ข้อมูลนิดนึงไอ้เงินสองถุงนั้น
ท่านได้แต่ใดมา
เท่าไหร่กันแน่ใครเอามาให้ เนื่องในโอกาสอะไร
ค่ะ
ประมาณนั้น คุณชูวิทย์ก็ไปให้ข้อมูลเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2566 ขยับมาอีกทีเมื่อวาน
ค่ะ
4 เมษายน
ค่ะ
คราวนี้ถึงคิว ผู้การเปี๊ยกกับศักดิ์พระรามสาม
ก็มานะมาให้ข้อมูลนะเมื่อวาน
ทั้งคู่
มานะ
ก็ ไปตามหมายเรียกนะไปให้ข้อมูลไปให้ปากคำกับกองปราบ
ค่ะ
ให้ข้อมูลกับกองปราบอย่างไร น่าสนใจ
ใช่แล้ว
เราจะต่อสายไปที่
เราจะต่อสายไปที่พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ค่ะผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้การ
สวัสดีค่ะท่านผู้การคะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ คุณชูวิทย์มาให้ข้อมูลละ 31 มีนาเมื่อวาน 4 เมษาถึงรอบถึงคิวของผู้การเปี๊ยกกับศักดิ์กันนะครับผู้การเปี๊ยกกับศักดิ์พระรามสามเขาให้ข้อมูลอย่างไรครับตกลงเป็นเงินของสารวัตรซัวหรือเงินของใครกันแน่ครับผู้การฮะ
ก็ ยังไงดีครับเรื่องนี้มันอยู่ในกระบวนการ สืบสวนสอบสวนแล้วครับ การเปิดเผยเนื้อหาก็อาจจะเป็นความลับในสำนวนนะครับก็
โอเค โอเคถ้าฉะนั้น
อ๋อ
เอาเป็นว่าผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าก็ ให้การในประเด็นที่ทุกประเด็นที่ทางคุณชูวิทย์ให้การเนี่ยเราก็ถามทางทั้งสองท่านเรียบร้อยครับ
ครับ
ครับตอนนี้จะให้การยังไงผมขออนุญาตสงวนเป็นความลับในสำนวนแล้วกัน
โอเคได้ เอาได้ถ้าฉะนั้นผมคงไม่ถามว่าเขาให้ปากคำอย่างไร
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ผมถามแค่ประเด็นก็แล้วกันประเด็นที่เราต้องการข้อมูลจากบุคคลทั้งสองเมื่อวานเนี่ยนะครับอย่างแรกก็คือเงินใคร เอามาให้ในโอกาสอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับทุกประเด็นเราถามหมดนะครับก็คือ
ครับ
อะไรยังไงมาใครเป็นคนมาให้เป็นเงินของใครอะไรก็เราก็ถามทุกประเด็นครับ
ใช่ใช่
ครับ
ไอ้6 ล้านนั้นเป็นเงินของใคร
ตามที่คุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์นะครับเราก็นำมาเป็นประเด็นคำถามทั้งหมดครับ
โอเค
อ๋อ
แต่ว่าถามได้ใช่ไหมครับตกลงมันแค่6 ล้านหรือมัน10 ล้านอย่างที่ทนายตั้มแกอ้างตกลง6หรือ10 ล้านจากปากคำของผู้การเปี๊ยกแล้วก็ศักดิ์
ก็ยืนยัน6 ล้านครับ
ตัวเลข 6 ล้าน
ทั้ง ผู้การเปี๊ยกทั้งศักดิ์พระรามสามยืนยันว่ามันแค่6 ล้านไม่ใช่10 ล้านอย่างที่ทนายตั้มแกอ้างนะโอเคประเด็นนี้พอพูดได้ไม่มีปัญหาส่วนไอ้6 ล้านนั้นเป็นเงินของใครเอามาให้ในเนื่องโอกาสอะไรนั่นก็อยู่ในสำนวนถูก
ครับครับครับอยู่ในเนื้อหาในสำนวนครับแต่เราก็ถามเรียบร้อยเขาก็ตอบมาเรียบร้อยครับ
โอเคสอดคล้องกับข้อมูล ที่คุณชูวิทย์แกมาให้ปากคำหรือเปล่า
อืม
ก็ไปในทิศทางเดียวกันครับ
ไปในทิศทางเดียวกัน เงินของใคร ทั้งคุณชูวิทย์ทั้งผู้การเปี๊ยกทั้งศักดิ์พระรามสามเขาให้ข้อมูลตรงกันไหมฮะเงินของใครประเด็นนี้เขาให้ตรงกันไหม
อืม
ก็ มันไม่จะบอกว่าตรงกันแบบยังไงฮะก็เอาเป็นอย่างที่ผมบอกครับคือในทิศทางเดียวกันครับเพราะว่าในข้อจริงบางคนก็ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงของทั้งหมดของ ทุกคำให้การนะครับ
โอ้ครับ
เพียงแต่ว่าไปในทิศทางเดียวกันแล้วกันนะครับ
ครับครับเท่าที่ทราบนะครับเท่าที่ทราบนะครับคุณชูวิทย์แกก็บอกว่าไอ้เงิน6 ล้านเนี่ยมาจากกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับ อ่างอบนวด ที่มีชื่อว่าลาลิซ่า แต่คราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ หุ้นส่วนใหญ่ รายหนึ่งมันมีหุ้นส่วนใหญ่อยู่2คนเท่านั้นเองคนหนึ่งก็คือสารวัตรซัวแต่เขาใช้โนมินี ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ทั้งสองกลุ่มที่เข้าให้ข้อมูลนี่ มันเจือสมหรือมันสอดคล้องกันไหมครับเรื่องของลาลิซ่าแล้วก็เรื่องของหุ้น ใหญ่1ใน2รายของลาลิซ่าอะไรประมาณนั้นให้อะไรที่มันสอดคล้องกันไหมครับ
อืม
ก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง สถานอาบอบนวดอะไรเนี่ยก็มีการพูดถึงในประเด็นเหล่านี้ครับ
อืม
เพียงแต่ว่าตัวละครเนี่ย ก็ ก็ผมก็คงไม่ยืนยันว่ามันจะเป็นไปตามข่าวหรือไม่อย่างไรครับก็เพียงแต่
โอเค
อืม
ว่ามีการพูดในประเด็นเหล่านี้ด้วยครับ
โอเคเอาเป็นว่าชูวิทย์
อ๋อมีประเด็นอาบอบนวด
แกก็ไปให้ปากคำกับทางกองปราบว่าไอ้เงิน6ล้านเนี่ยมันมาจากกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับลาลิซ่า
อืม
แต่ขณะที่ผู้การเปี๊ยกกับ ศักดิ์ เขาก็ให้ข้อมูลสอดคล้องกันไหมครับว่ามาจากกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับ ลาลิซ่าหรือมาจากกลุ่มของคนที่เรียกกันในยุทธจักรว่าออสนะฮะ
ก็เกี่ยวกับสถานบริการเนี่ยครับก็มีพูดถึงครับ
อ๋อครับผู้การเปี๊ยก กับศักดิ์เขาก็พูดถึงลาลิซ่าเหมือนกันโอเคตรงนี้
ครับมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับ
คล้ายๆกับจะให้ข้อมูลสอดคล้องกับชูวิทย์แต่ขณะเดียวกันเราก็พบว่าชูวิทย์ให้ข้อมูลตำรวจกับที่ให้สัมภาษณ์มันทำท่าจะไปคนละทาง
ชูวิทย์
เราเริ่มพบประเด็นนั้นใช่ไหมครับ
ก็ตรงนี้มันก็เป็นรายละเอียดที่ปรากฏในสื่ออยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า มันก็มีประเด็นที่บางอย่างที่เราอาจจะต้องมาเรียกคุณชูวิทย์มาสอบเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับในประเด็นที่เราเห็นว่า
อืม อืม อืม
มันอาจจะมีประเด็นที่ยังไม่ตรงกันอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับก็ต้องอาจต้องเรียกมาสอบเพิ่มเติมในประเด็นที่ว่าเหตุผลเพราะอะไรอย่างไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่า ครับ
ค่ะ
ก็คงเป็นประเด็นที่ต้องดำเนินการต่อไปครับ
เอา6ล้านมาให้ทำไมเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเขาให้การตรงกันไหมสอดคล้องกันไหมเอามาให้ทำไมอ่ะ
อืมเพื่ออะไร
ก็ไปในทิศทางเดียวกันครับ
ก็คืออ้างว่าทำบุญอ้างว่าเอามาให้เพื่อ
ทิศทางเดียวกัน
เอาไปทำบุญ ประมาณนั้นนะฮะ ครับครับ ทีนี้ผู้การเปี๊ยกกับศักดิ์มีความเชื่อมโยงหรือมีความเกี่ยวข้องกับ เจ้าของเงิน6ล้านนั้นอย่างไรข้อมูลตรงนี้ทั้งชูวิทย์ทั้งเจ้าตัวที่ถูกพาดพิงผู้การเปี๊ยกแล้วก็ศักดิ์เขาให้ข้อมูลที่สอดคล้องกันไหมครับ
ก็ไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกันครับ
ไปในทิศทางเดียวกัน
ผู้การเปี๊ยกไปเกี่ยวอะไรกับเจ้าของเงิน 6ล้านนะผมชักสงสัย
เออ
เขามีอะไรกันนะ
อันนี้เรายังไม่ชัดเจนนะครับว่าเงิน6 ล้านเป็นเงินของใครนะฮะเดี๋ยวเราต้องตรวจสอบพิสูจน์ทราบอีกต่อไปครับ
โอ
อ๋อยังต้อง
ยังจะบอ
้
พิสูจน์ทราบในส่วนของ
กว่า เกี่ยวอะไรยังไงนี่ก็ยัง
เงิน
ไม่ชัดเจนมากนักครับเพียงแต่ว่า
โอ้ครับ
มันเป็นประเด็นที่เราต้องไล่ต่อว่าสุดท้ายเจ้าของเงิน6 ล้านเนี่ยจริงๆเป็นเงินของใครครับก็เราต้องไล่
โอ้
อืม
ต่อครับ
โอ้ครับประเด็นเงินของใครกันแน่มันยังไม่นิ่งยังสรุปไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับยังมีประเด็นที่เราต้องตามต่อครับ
อ๋อยังต้องตามต่อ
แม้ว่าชูวิทย์แม้ว่าผู้การเปี๊ยกแม้ว่าศักดิ์พระรามสามจะโยนใส่ลาลิซ่าแต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ผม ครับก็มีประเด็นที่ต้องพิสูจน์ทราบเพิ่มเติมครับเพียงแต่ว่าเพราะว่าข้อเท็จจริงมันยังไม่ยุติครับเราต้องดู พยานหลักฐานในมิติอื่นที่เรากำลังตรวจสอบอยู่ด้วยครับไม่ใช่ฟังเฉพาะคำให้การอย่างเดียวครับ
โอเค ถ้าฉะนั้นผมถามเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันผู้การครับข้อเท็จจริงที่ยังไม่ยุติแล้วยังจะต้องเรียกชูวิทย์ มาสอบรอบที่2แล้วเผลอๆอาจจะต้องเรียกผู้การเปี๊ยกกับศักดิ์พระรามสามมาสอบมาเป็นรอบที่2เนี่ยคือข้อเท็จจริงอะไรครับที่ยังไม่ยุติครับ
ก็เดี๋ยวรอที่เราสอบพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องให้น่าจะครบถ้วนก่อนแล้วก็ดูพยานหลักฐานอื่นที่เราพิสูจน์ทราบอีกส่วนหนึ่งก่อนครับแล้วก็ค่อยมาเก็บประเด็นอีกทีเพราะว่าไม่งั้นเราจะเรียกเหมือนกับขยักขย่อนหลายๆรอบอะครับมันก็อยากจะต้องดูพยานหลักฐานในภาพรวมว่า
อ๋อครับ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  ครับ ครับ
พยานบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราสอบครบถ้วนแล้วเรามาพิจารณาว่าข้อเท็จจริงตรงไหนที่ยังไม่ยุติเนี่ยเราก็ต้อง
ครับ ครับ
เรียกมาเพิ่มเติมอีกทีครับ
ครับครับ แต่ทนายตั้มกับอัจฉริยะต้องเรียกมาสอบด้วยไหมฮะ
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่มีประเด็นครับเพราะว่าในส่วนของตรงนี้มา ทาง คุณ ษิทราเนี่ยก็เป็นเรื่องของที่เขาได้รับการบอกเล่ามาจาก อีกส่วนหนึ่งก็คือจริงๆตัวเมนสำคัญคือคนที่มาบอกเล่าเรื่องราวกับคุณษิทราเนี่ยจริงๆเราก็อยากได้คนนั้น เพียงแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตรงนั้นมาสอบสวนนะครับ
อ๋อครับ
อืม
ครับ
ครับเราอยากรู้ว่าตั้มได้รับการบอกเล่าคือได้ข้อมูลจากใคร
ใช่ครับใช่
อยา กจะเรียกเจ้าของข้อมูล มาสอบปากคำว่างั้นเถอะแต่ตั้มก็ยังไม่ยอมเปิดใช่ไหมฮะ
ครับ ก็ยังเขาก็ขอสงวนตรงนี้ไว้ครับ
อืมไม่เปิดเผย
ทำไมไม่เรียกเปาหลานของชูวิทย์มาสอบแล้วครับ
ก็เท่าที่สืบสวนทราบตอนนี้น่าจะเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วครับ
หมายความว่าหลานชูวิทย์ที่ชื่อเปา
อ่า นี่
คนที่ ซับโบตาดคือวางยาคุณชูวิทย์เนี่ยหนีออกนอกไปแล้วเหรอ
ครับครับเท่าที่สืบทราบมานะครับทราบว่าออกไปจากประเทศไปแล้ว
ไปอยู่ทางเมียนมาหรือไปอยู่ทางยุโรป
ก็ยังไม่มีข้อมูลครับครับ
ยังไม่มีข้อมูลนะครับตกลงเปา
ครับ
มันไม่อยู่ให้สอบแล้วมันหนีไปแล้วนะ
ครับ
ที่จริงน่าจะล็อกตัวเอาไว้ก่อนนะผู้การ
ครับเท่าที่ตรวจ สอบล่าสุดก็เป็นอย่างนั้น
ที่จริงน่าจะล็อกตัวไว้ก่อนนะผู้การเปาอะ
อืม
เปานี่น่าสอบปากคำมากจริงๆเพราะเปานี่จะรู้ความลับสารวัตรซัวรู้แล้วก็รู้เรื่องหลายๆเรื่องของคุณชูวิทย์และจะเป็นจิ๊กซอว์คนที่จะเชื่อมโยง
ก็จริงๆก็เรียนอย่างนี้ครับเราก็ติดตามตั้งแต่เราเริ่มทำคดีของทางสารวัตรซัวแล้วครับเพียงแต่ว่า
โอ้
อ๋อเริ่มติดตามแต่ตอนนั้น
ตอนนี้ข้อมูลครับครับเราก็มีการติดตามพฤติกรรมอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า
โอ้แต่ว่าไม่ทันจะได้เรียกมันก็แวบออกนอก
ครับ
ออกไปก่อน
ประเทศไปซะก่อนเนี่ยนะครับ
ครับครับผม
ในส่วนของสารวัตรซัวไปถึงไหนแล้วครับไอ้เรื่องที่ถูกมอบหมายถูกแอสไซน์ให้ไปคลี่ทรัพย์สมบัติไปคลี่เส้นเงินอะไรอะไรต่อมีอะไรไปถึงไหนแล้วครับผู้การ
ก็ เรื่องนี้ก็คืบหน้าไปพอสมควรครับตอนนี้เรื่องสารวัตรซัวเนี่ยทางท่าน ผู้จัดการท่านมีการมอบหมายท่านพันเอกศรีวัฒน์ดีพอเป็นโฆษกผมก็เลยอยากให้ทางคุณดนัยถ้าเกิดจะสอบถามอะไรก็อยากให้ทางถามทางโฆษกดีกว่านะ
โอเคได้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 
อ๋อทางโฆษก
ได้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 
จะได้ข้อมูลที่เป็นแนวทางเดียวกันครับ
ได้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 โอเคต้องกราบขอบพระคุณมากครับผู้การ
ค่ะ ขอบคุณนะคะท่านผู้การคะ
ครับครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะพล ตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์นะคะผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้สนุก
แต่ฟังดูแล้วเนี่ยยังต้องรอเนี่ยรอลุ้นเนี่ยเมื่อไหร่จะเฉลยได้สักที
คือในมือของกองปราบ ก็เยอะแล้วล่ะ ต่อจิ๊กซอว์จนครบภาพจนเห็นภาพแล้วล่ะ
เริ่มเห็น แล้วรออะไร
แต่ว่าแต่ในทางกฎหมายคุณต้องประกอบพยานและหลักฐานให้มันชัด
อ๋อ
โอเคเรารู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไง
รู้โครงเรื่องแต่ต้องเอาหัวใจสำคัญคืออยู่ที่พยานหลักฐาน
สมมติเอางี้ดีกว่าเอาโอเคตำรวจไม่พูดมึงหมาแก่พูดเองก็แล้วกัน
อ่ะจะได้ไม่งงจะได้ไม่นง
นะ เอาโอเค อาบอบนวดโคปาคาบาน่ามีการขายกิจการ
ค่ะ
บริษัทที่มาเทคโอเวอร์โคปาคาบาน่า ชื่อลาลิซ่า
ลาลิซ่า
บริษัทลาลิซ่ามีผู้ถือหุ้น2กลุ่ม
คือ
กลุ่มหนึ่งคือเสี่ยกำพลที่หนีคดีอยู่
ค่ะ
แต่ซดหูไอ้หลามแถวแถวเดอะเมโลประจำเลยแถวแถวรัชดานี่แหละ
แถวเนี้ยรัชดา
ผมก็งงประเทศนี้มันหนีหมายจับประเภทไหนวะ
ทำไมมีคนเห็นเรื่อย
นั่งซดหูไอ้หลามกับอดีตผบ.ตร.
ๆหลายคน
ในห้องอาหารจีนของโรงแรมเดอะเมโลประจำเลยผมเห็นแต่ไม่กล้าเข้าไปทัก
งง หรือหน้าเหมือน <laughs> และอีกคนหนึ่ง
แต่เสี่ยกำพลเขาใช้โนมินี
ใช้นอมินีและอีกคนหนึ่งอีกคู่หนึ่ง
โอเค อีกคนนึงก็สารวัตรซัว
อ๋อก็มีแค่สองคน
สารวัตรซัวเนี่ยครั้งแรกก็ใช้ไอ้เปานี่แหละใช้ไอ้เปานี่แหละหลานของชูวิทย์นี่แหละเป็นโนมินี
เป็นชื่อ
นั่นแหละนั่นแหละแต่พอชูวิทย์กระทืบไปทีสองทีรีบเปลี่ยนชื่อโนมินีจากไอ้เปาเอาถอดชื่อไอ้เปาออกชื่อคนอื่นเสียบเข้าไปแทน
เดี๋ยวมีปัญหา
และตอนนี้ปัญหาก็คือเพราะชูวิทย์ออกมาแฉไอ้ลาลิซ่านี่แหละทำให้บิ๊กเจ้าผบชน.ทิติแสงสว่างชะงัก ไม่กล้าที่จะเซ็นอนุญาตให้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งคือปิดไปนานจะกลับมาเปิดอีกครั้งต้องมีลายเซ็นผบชน.
ใช่ยังไม่ได้อนุมัติ
นาทีนี้บิ๊กเจ้ากล้าเซ็นเหรอเซ็นก็หัวขาด ถูกไหม
ยังไม่กล้า
มันก็คลาคสังที่นี่ตำรวจเนี่ยจะยอมให้กลับมาเปิดได้อีกครั้งเนี่ย เจ้าของลาลิซ่าต้องไปเคลียร์ให้มันนิ่งต้อง
ข่าวต้องเงียบ
ไปสยบข่าวต้องไม่มีข่าว
อย่าให้มีข่าวอย่าให้มีข่าว
ถ้ามีข่าวตำรวจไม่กล้า
เขาก็เลยเลือกมาเคลียร์ชูวิทย์เหรอ
ก็เขาก็สงสัยแต่คราวนี้มันวัวพันหลักไงไอ้เงินก้อนนี้มันสมมุติว่ามาจาก สมมติว่ามันมาจากลาลิซ่าจริงผมถามว่าแล้วใครเป็นเจ้าของลาลิซ่าล่ะ
จะเคลียร์ลาลิซ่า ก็สองคนที่บอกไปตะกี้ไงไม่ต้องดูนอมินีเอาตัวจริง
ตกลงเงินซัวหรือเงินลาลิซ่าหรือเงินกำพลหรือเงินใคร
มันก็เงินเจ้าของลาลิซ่า
มีอีกหนึ่งคดีนะเหตุเกิดในท้องที่สน.บางขุนเทียน
บางขุนเทียนเรื่อง
มีโรงพิมพ์อยู่โรงพิมพ์หนึ่ง แถวแถวบางบอนท้องที่สน.บางขุนเทียน
ค่ะ
วันดีคืนดี191 บุกไปจับ
อ้าวเหรอ
เพราะได้กลิ่น
อืมกลิ่นอะไร
ค้นไปค้นมา ชัดเจนเลย มันเป็นไปตามกลิ่นด้านหน้าฉากก็คือโรงพิมพ์รับงานพิมพ์ทั่วไป
อ่ะโรงพิมพ์ด้านใน
หลังฉากเป็นที่ตั้งบ่อนพนันออนไลน์
อ้าว เปิดบ่อนในโรงพิมพ์ ออนไลน์ด้วย
เจ้าของโรงพิมพ์ชื่อย่อชอช้าง
อืม
แต่ชื่อเล่น ถ้าชื่อจริงอ่ะชอช้างแต่ถ้าชื่อเล่นเนี่ยดอเด็ก
เออ เออโอ้ยเดี๋ยวก็
เป็นผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงคนนี้เป็นเมียข้าราชการระดับสูงคนหนึ่ง
อืม ตำรวจรู้ยัง
โคตรรู้เลย
เอาเหรอแล้วทำไมเงียบอ่ะ
ก็ตำรวจจับจะไม่รู้ได้ไง
อ๋อโอเคแค่นี้แหละ
เขาจับตั้งแต่กลางปี 2565 จนป่านนี้
ไปถึงไหน
ยังไปแตะที่ตัวผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าดีกว่าพรุ่งนี้มาพอจบ
อืม อ่ะ เดี๋ยวพัก